นี่คือยอดกตัญญูจิตรเมืองนนท์ครับ ชกคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้พบกับ มหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์
สวัสดีครับผมยอดกตัญญู จิตรเมืองนนท์ครับ
ยอดกตัญญูจิตรเมืองนนท์อาทิตย์นี้เราชกเป็นคู่เอกเจอใครครับ
มหาสมุทรครับ
มหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรีเนาะ
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสอง เราได้เห็นฟอร์มได้ศึกษาฟอร์มการชกของคู่ชกยังครับ
ศึกษาครับ
พี่เขาเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่า
มวยเข่า แล้วเรานี่เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
ฝีมือครบเครื่องนะ ช่องเจ็ดนี้เคยมาชกยังครับ
ยังครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครับ
แล้วเราเคยนึก นึกฝันอยากมาชกที่ช่องเจ็ดไหมครับ
ก็ฝันครับอยากต่อยครับ
สักวันหนึ่งว่าจะมาที่ช่องเจ็ดให้ได้
ครับ
แล้วในที่สุดก็เป็นจริงนะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ รู้โปรแกรมว่าต้องชกช่องเจ็ดนี่เราตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นอ่ะระยะการฟิตซ้อมของเรานี่ประมาณกี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์ได้ ร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไฟล่าสุดเราชกไว้นี่กับใครครับ
ต่อยเพชรชัยนาทครับ
เพชรชัยนาทวันนั้นที่ชนะน็อกยกสี่ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนั้นพิกัดเท่าไหร่ครับ
วันนั้นปล่อยต่อยครับ
อ๋อปล่อยต่อยนะ
ครับ
วันนี้พิกัดร้อยยี่สิบสองปอนด์
ครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
สถิติการชกมวยของเราทั้งหมดกี่ไฟต์ครับ
ประมาณร้อยกว่าครั้งได้ครับ
ร้อยกว่าครั้งส่วนสูงของเราตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดห้าครับ
ร้อยเจ็ดห้าน้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยอ่ะฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเชียร์วันอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาที่นี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับน้อง